หน้าบวมหลังตื่นนอน อาจเพราะคุณทาน3อย่างนี้ค่ะ อาการหน้าบวม อ้วนฉุ ลดน้ำหนักยาก โยโย่ง่าย อาหาร3อย่างนี้ที่จะพูดถึง หากทานมากๆ จะทำให้ร่างกายเก็บน้ำไว้ บางคนที่ใบหน้า บางคนที่ขาแขน หรือบางคนก็ที่ท้อง ทำให้ท้องป่อง อ้วนฉุ บวมน้ำ และยังส่งผลเสียต่อไตและหัวใจในระยะยาวด้วยค่ะ มาดูกันค่ะว่า3อย่างนั้นนั่นคืออะไรบ้าง อันดับที่1คือ อาหารที่มีรสชาติเค็มจัด โดยเฉพาะอาหารที่ใส่เกลือป่นมาก เกลือป่นเป็นโซเดียมล้วนๆเลยค่ะ และมีคุณสมบัติในการอุ้มน้ำ ใครชอบกินเค็มจัดๆ รับรองบวมแน่ค่ะ อาหารประเภทนี้เช่น ไข่เค็ม ปลาเค็ม บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป มาที่อันดับที่2ค่ะ แม้ไม่เค็มแต่พิษสงร้ายกาจ คืออาหารประเภทขนมกรุบกรอบ ขนมถุง อาหารแปรรูปต่างๆ มีทั้งผงชูรส น้ำตาล และแป้งสูง ล้วนเป็นเหตุให้ร่างกายต้องกักเก็บน้ำ ลองสังเกตดูค่ะ เวลาทานขนมกรอบๆ จะรู้สึกหิวน้ำมาก และพอตื่นเช้ามาน่าจะบวมขึ้นเลยค่ะ มาที่อันดับที่3คือ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์กลุ่มนี้ร้ายแรงตรงที่จะเข้าไปชะลอการเผาผลาญของร่างกาย และทำให้อัตราเมตาบอลิซึมแย่ลงได้ โดยเมื่อดื่มแอลกอฮอล์ร่างกายจะเผาผลาญไขมันได้น้อยลง และทำงานช้ากว่าปกติ จึงเป็นสาเหตุให้เกิดอาการหน้าบวม บวมน้ำ อ้วนฉุนั่นเองค่ะ ในมุมมองของการแพทย์จีน อาการหน้าบวม อ้วนฉุ บวมน้ำ เกิดจากการมีพื้นฐานของม้ามที่อ่อนแอลง ส่งผลให้กระบวนการเมตาบอลิซึม ระบบการเผาผลาญ รวมทั้งประสิทธิภาพในการย่อย การดูดซึม และการกระจายสารน้ำ สารอาหารไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย ทำงานได้ไม่ดี จึงทำให้มีการสะสมของไขมันและน้ำส่วนเกิน จนทำให้อ้วนฉุ บวมน้ำ นอกจากนี้แล้ว ม้ามอ่อนแอยังเป็นอุปสรรคต่อการลดน้ำหนัก ไม่ว่าพยายามลดเท่าไหร่แล้วน้ำหนักก็ยังไม่ลง และม้ามอ่อนแอยังทำให้ระบบทางเดินอาหารอ่อนแอลงอีกด้วยค่ะ เอินเวย์ได้เลือกใช้ต้นตำรับยาบำรุง ฟื้นฟู ปรับสมดุลม้าม ซึ่งมีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า 700 ปี คัดเลือกยาสมุนไพรจีนธรรมชาติ จากแหล่งที่ดีที่สุด ผ่านการสกัดที่ทันสมัย ควบคุมสารออกฤทธิ์ได้อย่างเข้มข้น แม่นยำ และคงที่ เพื่อรักษาอาการต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากภาวะม้ามพร่อง หรือม้ามอ่อนแอจากต้นเหตุ เสริมสร้างฟื้นฟูม้ามให้กลับมาสมดุลแข็งแรง ม้ามเป็นต้นกำเนิดของแรงขับเคลื่อนชีวิต รักสุขภาพมารักม้ามกันเถอะ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399